นี่คือวัดลับที่มีเทพเจ้าโชคลาภของคนชอบความรวย วัดที่เศรษฐีหมื่นล้านในฮ่องกงต้องมาไหว้ขอเงินขอโชคขอลาภอยากรู้ว่าที่ไหนตามจอนมาเลยครับ
Oh my god.
รวมวัดลับในฮ่องกง อี พี หนึ่ง และที่นี่ก็คือวัดหลินฟ้าในประเทศฮ่องกง ตั้งอยู่ในย่านว่านใจ โดยวัดนี้ถูกก่อสร้างขึ้นมาในช่วงราชวงศ์ชิงหรือประมาณปีคศหนึ่งเก้าหกสาม มีพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นองค์ประธานของวัด โดยเคยมีตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่ง องค์กวนอิมเคยมาปรากฏตัวที่วัดแห่งนี้ทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ก็เลยรวมใจกันสร้างวิหารดอกบัวขึ้นมา แล้วก็ประดับด้วยโคมดอกบัวต่างๆ เพื่อเป็นการบูชาและก็สักการะในตัวท่าน ซึ่งตอนที่ผมได้ไปถึงวัดแห่งนี้ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ได้มีการแนะนำอย่างดีมากๆเลยล่ะครับ โดยได้มีการถามก่อนเลยว่าจะมาขอพรทางด้านไหน ระหว่างสุขภาพกับโชคลาภเงินทอง โดยถ้ามาขอเรื่องของสุขภาพ ทางวัดก็จะจัดชุดไหว้เพื่อขอพรกับองค์กวนอิม แต่เป้าหมายหลักที่ผมมามูในฮ่องกงครั้งนี้ก็คือโชคลาภเงินทองครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกกับผมว่าจัดไปอย่าให้เสีย ก็เลยจัดชุดไหว้องค์ฉ่อยซันหรือว่าห้าวจื่อเอี้ย ซึ่งก็คือเทพเจ้าโชคลาภของคนชอบความรวยนั่นเองครับห้าวจื่อเอี้ยหรือเทพแห่งโชคลาภของชาวกวางตุ้งและฮกเกี้ยน คือเทพสายนรกที่อัดแน่นด้วยพลังอิมหรือว่าหยิน พลังอิมนั้นก็คือเรื่องเงินทองนะครับ และห้าวจื่อเอี้ยท่านก็เด่นเรื่องลาภลอยซะด้วย ไม่ว่าคอหวยหรือว่านักเสี่ยงโชคพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะลงทุนขายของ สมควรอย่างยิ่งครับที่จะมากราบไหว้ท่าน เรียกว่าใครอยากจับเงินก้อนใหญ่มหึมา ต้องมาไหว้ขอกับท่านเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยของเรา เท่าที่ผมรู้ก็มีเทพองค์นี้อยู่แค่หนึ่งที่เท่านั้นนะครับ ซึ่งโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปครับ เพราะว่าถ้าบอกตอนนี้รับรองวัดแตกแน่นอนครับ ซึ่งที่วัดหลินฟ้าแห่งนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้พาผมไปไหว้ต่อหน้าองค์ห้าวจื่อเอี้ย พร้อมนำสวดมนต์บอกชื่อและก็นามสกุลของผมเสร็จสับ เสียดายที่ในระหว่างทำพิธีผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นการเสียสมาธิของผมด้วยครับ วิธีการเดินทางมาที่วัดหลินฟ้าก็คือนั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานีทินเฮา จากนั้นก็เดินออกมาทางประตู เอ สอง แล้วก็เดินต่อมาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะถึงวัดหลินฟ้าครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ลองตามรอยผมมาที่นี่กันนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของจอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
My morning coffee, yeah.